มายังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุวิชาโนภวังโหติ ติอิ ณ บัดนี้อัตมภาพ จักได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในบัณฑิตกถาพรรณนาว่าด้วยเรื่องของผู้รู้เป็นผู้เจริญ เพื่อให้ญาติโยมได้สุขสวัสดิ์ หากนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นจงโปรดสดับรับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมในวันธรรมสวนะมัยในวันนี้ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ในวันนี้เป็นวันพระ ญาติโยมทุกคนทุกท่านเสียสละเวลาในการตื่นแต่เช้า นำภัตตาหาร นำของมาถวายพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร เรียกได้ว่ามีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ การที่ญาติโยมสัมมาหาของต่างๆมาด้วยความสุจริต เป็นสัมมาชีพ อย่างนี้แหละญาติโยมเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่รู้ดี ดังพระบาลีที่อาตมาภาพยกขึ้นมา สุวิชาโนพระวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ผู้รู้ดีคือรู้ในอะไร รู้ดีนี้รู้ว่าเราควรทำอะไร ทำดีอย่างไร แล้วจะประสบผล มีอัธยาศัยดี เป็นผู้ที่วางตัวเหมาะสม บางคนบางท่านเป็นผู้ที่ไม่รู้ดี คืออย่างไร อย่างที่เราเห็นการรู้ดีคือผู้ที่รู้ว่าตนจะสามารถ นำความรู้ที่ตนมีไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร บางคนบางท่าน อาทิเช่นเป็นแม่ค้าขายของ บางคนไลฟ์สดขายของ พูดจาชักชวนให้ญาติโยมให้คนอื่นๆเชื่อ พอซื้อของไปไม่ตรงปก เอ๊ะเราซื้อมาก็เสียใจ เฮ้ยทำไม พูดจาชักชวนดีแต่ทำไมซื้อมาแล้วไม่ถูกต้องตามที่ต้องการ บางคนบางท่านเป็นผู้มีความรู้เรียนนักกฎหมาย จำบทกฎหมายในทุกมาตรา แต่ว่า นำไปใช้ในทางที่ผิด หาช่องโหว่บทกฎหมายนำไปช่วยเหลือคนที่ ไม่ถูกต้อง อย่างนี้เขาเรียกว่า ชั่วดีรู้หมด แต่มันทำไม่ได้ ผู้รู้ดีนี้แบ่งออกเป็นสองอย่าง หนึ่งรู้ดีในทางโลก คือรู้ว่าตนเอง ต้องทำอะไรนะ ศึกษาเรียนรู้ ในทางโลก เหมือนพวกเราทุกคนทุกท่านเรียนรู้กันมาตั้งแต่ประถมมัธยมถึงอุดมศึกษา ก็เพื่อหาความรู้ไปประกอบอาชีพ ไปใช้ในการดำเนินชีวิต โดยสุจริต ถูกต้องตามกฎหมายนี่ถึงจะเรียกว่าผู้รู้ดีทางโลก สอง ผู้รู้ดีทางธรรม คือผู้ที่รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ว่าศีลสมาธิปัญญาคืออะไร และรู้จักการละความโลภความโกรธความหลง โดยเฉพาะ สามสิ่งนี้อกุศลนี้หากท่านใดมีครอบ มีติดมีตามตัวไปย่อมทำให้ชีวิตไม่เจริญรุ่งเรือง ดังเช่นพระบาลี ดังเช่นนิทานที่อาตมาภาพจะเล่าให้โยมได้ฟัง ในสมัยหนึ่ง ตอนนู้นสมัย ก่อนพุทธกาลเป็นเรื่องราวในอดีตชาติ ให้ญาติโยมลองจินตนาการถึงทิวเขาถึงป่าไม้ มีหมู่บ้านต่างๆมีพราหมณ์คนหนึ่งคอยเดินเรี่ยไรขอเงิน ขอเงินชาวบ้านต่างๆนานาได้มาทั้งหมด หนึ่งพัน กหาปณะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ เรียกว่าหลายร้อยบาทหลายพันบาทหลายแสนบาท อาจจะไม่ถึงแสนนะญาติโยม เมื่อเดินขอเงินแล้วเอานำไปฝากเพื่อนไว้เพราะว่าตนเองต้องเดินทางไปที่อื่น กลัวว่าเงินจะหาย ที่พอฝากไปแล้ว ไอ้เราก็เดินทางพราหมณ์แก่คนนี้ที่ฝากเงินเดินทางไปที่อื่น ไอ้พราหมณ์หนุ่มพราหมณ์คนนั้นที่รับฝากเงินไว้ คิดในใจไม่เห็นมานานแล้ว สงสัยคงไม่กลับมาน่าจะแก่ตายไปแล้ว จึงนำเงินไปใช้จนหมด เมื่อเจ้าของกลับมามาดูเงิน อ้าวท่านเงินข้าหายไปไหน เอาพราหมณ์คนนั้นเห็นก็ตกใจสิทำไมพราหมณ์แก่กลับมา ไม่มีเงินคืนก็บอกว่าเอ้าท่านเรามีลูกสาวน่ารักคนหนึ่งอายุแค่สิบห้าปีนะท่านสนใจหรือเปล่า โอ้พราหมณ์แก่เห็นแล้ว อยากได้ได้เลยท่านเราเอาคนนี้แหละ มาแลกกับเงินที่ท่านเอาไป เมื่อภรรยาที่ว่าเป็นลูกของพราหมณ์มาอยู่ด้วย ด้วยความที่เป็นพราหมณ์แก่ จึงไม่มีรีลาท่ารสเด็ด พิชิตใจสาวใหญ่สาวน้อย หญิงคนนั้นก็เลยไปหา เรียกว่าหาคนอื่นไปคบชู้ ออกอุบายว่าท่าน ท่านเจ้าขาท่านเจ้าพราหมณ์ ดิฉันเนี่ยทำงานมันเหนื่อยมากเลยอยากจะได้ ทาสรับใช้มาช่วยเป็นทาสชายทาสหญิง พราหมณ์แก่ก็ตอบว่าโอ้หญิงน้อยเราจะหาเงินจากไหนมาล่ะ หญิงก็บอกว่าท่านก็ไปหาเงินมาสิออกเดินทางไปขอคนอื่นมา เมื่อพูดได้ดังนั้นก็เตรียมของ ขนให้พราหมณ์เพื่อออกเดินทางโดยนำเป็นเวเฟอร์เป็นคุกกี้ นะเป็นขนมฟันโอต่างๆ ในสมัยก่อนเรียกว่าขนมอบแห้งนะใส่กระติบไปห้อยคอแขวนไป เมื่อออกเดินทางพราหมณ์ก็ออกเดินทางไปขอคนนู้นคนนี้ระหว่างทาง พักกินน้ำ เออแล้วก็เอาข้าวมากินกินข้าวเสร็จปุ๊บ พักกินน้ำกินท่าให้เรียบร้อยโดยลืมโดยลืมว่าลืมรูดซิปไว้ เติมปิดฝาไว้ เอ๊ งูไม่ได้กลิ่นอาหารมันก็เดินเลื้อยเข้ามา เข้ามาใน ส่วนที่เอาไว้เก็บอาหาร เมื่อพราหมณ์ปิดแล้วเรียบร้อยออกเดินทางขนงูที่อยู่ในกระติบไปด้วย เทวดาผู้เห็นอารักขาอยู่เอ๊ ท่าน ข้าขอเตือนให้ท่านได้รู้ว่า ถ้าท่านเดินทางไปโดยพักเนี่ยถ้าท่านพักระหว่างทางเนี่ย ท่านตายแน่นอน แต่ว่าถ้าท่านเดินทาง ไปโดยไม่พัก เมียท่านจะตาย โอ้พราหมณ์ได้ยินดังนั้นเศร้าโศกเสียใจเฮ้เราจะเดินไป เราจะหยุดพักเราก็ตายเราจะเดินไปถึงเมียเราก็ตายทำอย่างไรดี ส่วนฝั่งเมียนั้นก็ยังเรียกได้ว่าพอสามีออกจากบ้านแล้วก็เรียกคูเรียกชู้เข้ามาคบ มาใส่มาสม นะ เมื่อเดินทางไปถึง เมื่อพราหมณ์เดินทางไปถึงพระนครก็เห็นคนกำลังทำบุญอยู่ก็เดินไปฟังธรรม ร้องห่มร้องไห้ พระที่ท่าน พระที่ท่านกำลังเทศนาอยู่ท่านก็เห็น เอ จะทำอย่างไรนะให้ชายคนนี้หายเศร้าหายโศกจึงออกอุบายด้วยใช้ปัญญา ปัญญาว่าท่าน ถ้าท่านเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า ท่านเนี่ยต้องเจออะไรมาก็ให้เล่าเนื้อความให้ฟัง เมื่อเล่าให้ฟังก็ออกอุบายช่วยเหลือนะโดยที่บอกว่ามีงูอยู่ในสิ่งที่ท่านห้อยมา เมื่อพบงูแล้วเอ๊ะเราก็ ให้เอาเงินไปฝังไว้ที่ใต้ต้นไม้ เมื่อพราหมณ์เดินกลับไปถึง ไปคุยกับ ภรรยา ก็บอกว่าเอ้ยเราฝังสมบัติไว้ข้างนอกต้นไม้แล้วก็นอนหลับไป ตื่นเช้ามาสมบัติหาย เมื่อสมบัติหายโอ้เราอุตส่าห์หามาตั้งเยอะตั้งแยะ หายไปได้อย่างไร ออกเดินทางไปถามพระอีกรอบหนึ่ง ท่านก็บอกว่า ของนี้ ถ้าท่านอยากรู้ตัว ท่านต้องจัดงานจึงมอบเงินให้ไป ให้มีฝั่งละเจ็ด เจ้าบ่าวเจ็ดเจ้าสาวเจ้าสาวเจ็ด เป็นฝั่งแล้วก็ค่อยคัดคนเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือเพียงแค่หนึ่งคน ให้คอยสังเกตว่าใครที่เหลือคนสุดท้ายคนนั้นแหละคบชู้ เมื่อรู้ได้อย่างนั้น ก็ บอกทางการแจ้งจับทางชายชู้ และพราหมณ์ก็อาศัยอยู่วัดสืบไป เรื่องนี้เนี่ยบอกให้เราได้รู้เรื่องอะไร หนึ่ง เรื่องของปัญญา ท่านใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาว่างูอยู่ในที่ไหน บางคนบางท่านอาจจะสงสัยทำไมเทพารักษ์ถึงไม่บอกว่า งูอยู่ในกระติบ เพราะว่าท่านต้องการให้แสดงเห็นถึงพุทธานุภาพของ พระที่ท่านอยู่ใน วัดวาอาราม สองเรื่องของบาปบุญคุณโทษ เรื่องของการคบชู้ท่านก็เห็น ว่าหญิงคนนี้มีจิตใจที่ไม่ดี การที่ท่านจะเป็นผู้รู้ดีทำดีคิดดีท่านต้อง อาศัยการพิจารณา ว่าเอ๊ะ ถ้าเราไม่เปิดใจรับฟังผู้อื่นถ้าเราไม่คิดตามถ้าเราไม่ปฏิบัติตามมันก็ไม่ได้ผลเขาเรียกว่าปัญญาทั้งสามในเรื่องนี้ท่านเป็นผู้มีปัญญามากคือสุตตมยปัญญาฟังมาเยอะท่านจึงสามารถชี้แจงแสลงไข ให้พราหมณ์เข้าใจได้ พวกเราก็เช่นกัน ต้องอาศัยปัญญาในการรับฟัง อาศัยความรู้ความคิดเปิดใจ การเจริญธรรมการทำทางโลกและทางธรรมเนี่ยเปรียบเสมือนตาสองข้าง ตาข้างซ้าย ให้เราคิดว่าเป็นตาของทางโลกตาข้างขวาเป็นตาทางธรรม ถ้าหากเรา มอง ด้วยตาแค่ข้างเดียวเราจะมองไม่ชัดเจนมองเห็นแล้วเอ๊ะ อีกฝั่งหนึ่งมันคืออะไร เพราะฉะนั้นตาข้างซ้ายที่เป็นทางโลกช่วยให้เรามองเห็นวิทยาการต่างๆการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพ ตาข้างขวาช่วยให้เราเห็น ในเรื่องของ ความเป็นจริงของชีวิต เรื่องของสัจธรรม เพราะฉะนั้นเราทุกคนทุกท่าน เราจะต้องอาศัยทั้งสองตานี้เพื่อให้ดำรงชีวิตไปได้อย่างเรียบร้อยและสมบูรณ์ หากขาดซึ่งตาใดตาหนึ่งเราก็ไม่สามารถ ดำรงชีวิตให้ถูกต้องและชัดเจนได้การทำความดีนั้นไม่ยากญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกันในวันธรรมสวนะใหม่ในวันนี้ ขอเพียงแค่หนึ่งคิดดีทำดีและพูดดี หากรู้ว่าตนเองคิดดีอยู่จะส่งผลไปสู่การกระทำและคำพูด ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า อันความดีทำได้ไม่ดับสูญ กลับเพิ่มพูนบุญกุศลดลราศี เพิ่มสติปัญญาบารมี ทั้งชาตินี้ชาติหน้าสถาพร เมื่อมาปฏิบัติธรรมขอญาติโยมได้ตั้งจิตตั้งใจรับฟังและนำข้อคิดที่ได้รับไปปรับใช้ สมดัง บทอุเทศบทที่อาตมายกขึ้น ว่า สุวิชาโนภวังโหติ ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ เทศนาปริโยสาเนในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้สูงเลิศจงมาก่อเกิดรวมกันเป็นเดชเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยหนุนนำส่งให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยกล่าวคืออายุ วรรณะสุขะ พละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดหากเป็นไปโดยชอบ ไม่ผิดตามกฎหมายขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน สมดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในบัณฑิตกถา ก็พอสมสมัยได้เวลา อาตมภาพขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทมนรโส ยะถา มณิโชติรโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวานทนาเสเรสะ เนจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ